เวลาเราพูดถึงยุคเรเนสซองส์เนี่ย หลายคนก็นึกถึงความเป็นอัจฉริยะใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่อัจฉริยะแบบเดียวล่ะ จริงๆ แล้วมีถึง 4 คน 4 แบบ 4 สไตล์เลย วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับ 4 ศิลปินระดับตำนาน ที่ไม่ได้แค่สร้างผลงาน แต่เปลี่ยนโฉมหน้าโลกศิลปะไปแบบพลิกฝ่ามือเลยครับ
โอเค นี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากการวาร์ปกลับไปดูกันก่อนเลยว่า ไอ้เจ้าเรเนซองส์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จากนั้นเข้าสู่ช่วงไฮไลท์ การปะทะกันของสองยักษ์ใหญ่ ดาวินชีกับมิเกลแองเจโล แล้วมาดูกันว่าราฟาเอลเข้ามาเป็นส่วนผสมที่ลงตัวได้ยังไง ก่อนจะปิดท้ายด้วยศิลปินที่แหวกแนวสุดๆ อย่างบอตติเชลลี แล้วค่อยมาสรุปกันว่าทำไมงานของพวกเขายังคงสุดยอดมาจนถึงทุกวันนี้
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนเลย ยุคเรเนสซองส์หรือที่เรียกว่าเป็นรุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ ที่ทั้งศิลปะและวิทยาศาสตร์ตื่นขึ้นมาพร้อมกัน
คำว่า Renaissance เนี่ยมันมาจากภาษาฝรั่งเศสเลยนะครับ แปลตรงตัวเลยก็คือการเกิดใหม่ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนกับว่าหลังจากที่ยุโรปหลับไหลไปนานในยุคมืด จู่ๆก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็ไปขุดเอาความรู้ศิลปะเจ๋งๆ ของกรีกโรมันโบราณกลับมาปัดฝุ่นใหม่ จนมันเฟื่องฟูแบบสุดๆอีกครั้ง
แล้วการเกิดใหม่ครั้งนี้เนี่ยมันเปลี่ยนโลกศิลปะไปเลยครับ คือศิลปินเขาเริ่มเบื่อสไตล์แข็งๆ ทื่อๆ แบบยุคกลางแล้วไง ก็เลยหันมาเน้นอะไรที่มันสมจริงมากๆ แบบสมจริงสุดๆ เริ่มศึกษากายวิภาคกันจริงจัง เพื่อให้วาดคนได้เหมือนเป๊ะๆ ใช้หลักการสร้างมิติให้ภาพมันดูมีลึกมีตื้น และที่สำคัญเลยคือเทคนิคการใช้แสงเงาที่เรียกว่า chiaroscuro โอ้โห อันนี้ทำให้ภาพดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาแบบสุดๆ เลย
เอาล่ะ ทีนี้ก็มาถึงคู่เอกของเราในวันนี้ครับสองไททันแห่งยุคเรเนสซองส์ ดาวินชีปะทะมิเกลันเจโล บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันของศิลปินสองคนนะ แต่มันคือการปะทะกันของแนวคิดเลย ระหว่างวิทยาศาสตร์ กับความศักดิ์สิทธิ์ที่สะท้อนออกมาผ่านผลงานของพวกเขาทั้งคู่
คือความแตกต่างของสองคนนี้มันชัดเจนมากๆเลยครับสำหรับดาวินชีเนี่ยเขามองตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์มากกว่าศิลปินด้วยซ้ำศิลปะเป็นแค่เครื่องมือของเขา เป็นเหมือนกล้องจุลทรรศน์ที่เอาไว้สำรวจโลก แต่มิเกลันเจโลนี่คือตรงกันข้ามเลยครับ เขาเป็นสายอุดมคติ ศิลปะของเขาเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อบันทึกความจริง แต่มีไว้เพื่อก้าวข้ามความจริง ไปสู่ความงามอันศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือกว่านั้น เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมรอยยิ้มของโมนาลิซาถึงได้ดูลึกลับขนาดนั้น คำตอบก็คือเทคนิคที่เรียกว่าสฟูมาโตนี่แหละครับ มันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของดาวินชีเลย คือการเบลอขอบภาพให้มันดูนุ่มๆ ฟุ้งๆ เหมือนมีควันจางๆ ปกคลุมอยู่ โอ้โห มันทำให้ภาพดูมีชีวิตชีวา แล้วก็น่าค้นหาแบบสุดๆ ไปเลย ดาวินชีนี่ต้องบอกว่าเป็นคนที่หมกมุ่นกับการสังเกตแบบสุดๆ เลยครับ ดูได้จากสมุดบันทึกของเขาเนี่ยแหละ อัดแน่นไปด้วยภาพสเก็ตช์คือทุกอย่างจริง ๆ ตั้งแต่โครงสร้างกล้ามเนื้อของคนเรา ไปจนถึงริ้วรอยบนใบหน้าของคนที่เขาเจอตามท้องถนน มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่า ความอยากรู้อยากเห็นของเขามันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ
ทีนี้ลองสลับขั้วมาดูที่มิเกลันเจโลกันบ้าง เขาเชื่อในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับดาวินชีเลยครับ สำหรับเขาแล้วเนี่ย ร่างกายของมนุษย์คือที่สุดของความงาม และควรจะถูกนำเสนอในรูปแบบที่เปลือยเปล่าที่สุด หรือมีผ้าคลุมบางๆ แค่พอเป็นพิธี เหมือนกับรูปปั้นเทพเจ้ากรีกโบราณนั่นแหละครับ
ถ้าอยากจะเห็นภาพความยิ่งใหญ่ของมิเกลันเจโลให้ชัดๆ นะครับ ลองนึกถึงภาพการนอนหงายวาดรูปบนเพดานโบสถ์ทุกวัน เป็นเวลา 4 ปีเต็มๆ เขาสร้างสรรค์รูปคนไปกว่า 300 ร่าง บนพื้นที่ที่ใหญ่กว่า 500 ตารางเมตร นี่มันไม่ใช่แค่งานศิลปะแล้วนะครับ มันคือความทุ่มเทระดับตำนานของจริง เอาล่ะ เรามีดาวินชีที่เป็นสายวิทยาศาสตร์สุดขั้ว กับมิเกลันเจโลที่เป็นสายอุดมคติสุดโต่ง แล้วถ้าเกิดเราเอาสองอย่างนี้มารวมกันล่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ราฟาเอล ศิลปินผู้ที่สามารถสร้างความสมดุลอันสมบูรณ์แบบขึ้นมาได้
ราฟาเอลนี่เปรียบเหมือนนักเรียนดีเด่นเลยครับ เขาศึกษาเทคนิคของรุ่นพี่ทั้งสองคนอย่างละเอียดเลย เขาหยิบเอาเรื่องการจัดองค์ประกอบภาพกับการใช้แสงของดาวินชีมา แล้วก็ไปศึกษาการวาดร่างกายที่ดูทรงพลังของมิเกลันเจโล แต่เขาไม่ได้ลอกมาเฉยๆนะครับ เขานำทั้งหมดมาหลอมรวมกัน จนเกิดเป็นสไตล์ใหม่ที่เป็นของตัวเองล้วนๆ ที่เน้นความสงบ ความชัดเจนและความสมดุลที่ลงตัวสุดๆ
เป้าหมายของราฟาเอลเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะสร้างอะไรที่มันดราม่าจัดๆ หรือลึกลับซับซ้อน แต่เขาอยากจะสร้างงานศิลปะที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย ๆ ครับ เขาเลยเลือกที่จะสร้างผลงานที่มันดูสว่าง สบายตา และเต็มไปด้วยความสงบนิ่ง
และแล้วก็มาถึงศิลปินคนสุดท้ายของเราครับ คนนี้ต้องบอกเลยว่า เขาแตกต่างจาก 3 คนแรกโดยสิ้นเชิง บอตติเชลลี เขาคืออัจฉริยะผู้ช่างฝันแห่งยุคเรเนซองส์
เอ๊ะ แล้วถ้าความเป็นอัจฉริยะมันไม่ได้วัดกันที่ความสมจริงเสมอไปล่ะ นี่แหละครับ คือคำถามที่บอตติเชลลี่ใช้ผลงานของเขาเป็นคำตอบ
สไตล์ของบอตติเชลลี่เนี่ยมันเหมือนกับบทกวีบนผืนผ้าใบเลยครับ คือเขาไม่ได้ไปหมกมุ่นกับเรื่องกายวิภาคที่ต้องเป๊ะ หรือมุมมองที่ต้องสมจริงอะไรแบบนั้นเลย แต่เขาจะเน้นไปที่เส้นสายที่มันดูอ่อนช้อย พลิ้วไหว แล้วก็สร้างบรรยากาศที่มันเหมือนกับอยู่ในความฝัน เพื่อเล่าเรื่องราวจากเทพปกรณัมโบราณ
สิ่งที่บอตติเชลลี่ทำคือการสร้างภาษาภาพแบบใหม่ขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องเทพนิยายเลยครับ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากวรรณกรรม แล้วก็รูปปั้นคลาสสิก แล้วก็นำมาตีความใหม่ ถ่ายทอดเรื่องราวเก่าแก่ในรูปแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ซึ่งเห็นได้ชัดเจนมากๆในผลงานชิ้นเอกของเขา อย่างกำเนิดวีนัสครับ แล้วมรดกที่ศิลปินทั้ง 4 คนนี้ทิ้งไว้ให้โลกศิลปะล่ะ มันยิ่งใหญ่แค่ไหน เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ผลงานของพวกเขาส่งอิทธิพลต่อศิลปะในอีก 500 ปีต่อมาได้ยังไง คืออิทธิพลของพวกเขาเนี่ยมันยิ่งใหญ่เกินยุคสมัยของตัวเองไปมากเลยนะครับ อย่างผลงานของมิเกลันเจโลเนี่ยก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดศิลปะยุคต่อมาที่เรียกว่า Mannerism ส่วนเทคนิคแสงเงาของพวกเขาก็ถูกส่งต่อไปยังยุคบาโรก จนถึงทุกวันนี้ ชื่อของพวกเขาก็ยังคงเป็นเหมือนคำจำกัดความของคำว่า อัจฉริยะทางศิลปะไปแล้ว
ถ้าให้สรุปแบบง่ายๆเลยนะคะ ดาวินชีก็คืออัจฉริยะสายสังเกตการณ์ทางวิทยาศาสตร์ มิเกลันเจโลคือผู้สร้างสรรค์เรือนร่างในอุดมคติ ราฟาเอลคือผู้ที่ผสมผสานทุกอย่างได้อย่างลงตัวสมบูรณ์แบบ และสุดท้ายบอตติเชลลี่คือศิลปินนักฝันที่เล่าเรื่องราวผ่านเส้นสายที่งดงาม
4 ศิลปิน 4 มุมมองแต่ความสมบูรณ์แบบ แล้วในมุมมองของพวกเราในยุคปัจจุบันนี้ล่ะครับ นิยามของคำว่า อัจฉริยะ แบบไหน ที่เรารู้สึกว่ามันโดนใจมากที่สุด